ผมแค่ข้ามมิติมาสู่โลกที่ทุกคนตื่นรู้พลังพิเศษและได้ตื่นรู้พลังระดับ SSS กฎแห่งต้นกำเนิดการอวกาศไม่เพียงก่อให้เกิดเสียงประหลาดจากฟ้าดินแต่ยังได้รับหนึ่งในสิบกลยุทธ์แห่งสวงสวรรค์นั่นคือกลยุทธ์เทพการอวกาศเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วผมลืมตาขึ้นกลับสู่ความเป็นจริงเหงื่อเย็นผุดบนหน้าผากหลิงเซียวผ่านชั้นห้าสิบเอ็ดสำเร็จเสียงแจ้งเตือนจากกำไลดังขึ้นผมเปิดกำไลเพื่อตรวจสอบคะแนนชั้นสิบชั้นยี่สิบชั้นสามสิบชั้นสี่สิบชั้นห้าสิบ หนึ่งพัน คะแนนบวกกับสองร้อยคะแนนเดิมของผมรวมทั้งสิ้น สองพันแปดร้อย คะแนนชื่อของผมปรากฏเป็นอันดับสี่บนป้ายรุ่งอรุณหลิงเซียวชั้นห้าสิบเอ็ดจางเทียนสือชั้นห้าสิบฝูงชนระเบิดดูสิหลิงเซียวคือใครมีใครรู้จักบ้างเป็นรุ่นพี่ของเราหรือเปล่าทำไมไม่เคยได้ยินชื่อหลิงเซียวเป็นไปไม่ได้ปีสามไม่มีคนนี้หรือจะเป็นปีสองไม่ใช่ปีสองก็ไม่มีหรือจะเป็นรุ่นน้องใหม่ข้อสันนิษฐานนี้ทำให้ทุกคนตกตะลึงทุกคนเงียบกริบรุ่นน้องใหม่ที่ตื่นรู้พลังแค่เดือนกว่ากลับผ่านถึงชั้นห้าสิบเอ็ดนี่มันเหมือนนิทานในตอนนั้นมีเสียงแผ่วเบาดังขึ้นในกลุ่มรุ่นน้องใหม่มีคนชื่อหลิงเซียวจริงฮ่าฮ่าแต่คนที่พูดคือมู่หลงหยุนทันใดนั้นทุกสายตาจับจ้องไปที่เขาเจ้าหนูเธอพูดจริงเหรอครับรุ่นพี่จริงครับในรุ่นน้องใหม่มีคนชื่อหลิงเซียวและพลังของเขาแข็งแกร่งมากเธอรู้ไหมว่านี่หมายถึงอะไรคุณหมายถึงรุ่นน้องใหม่ที่ตื่นรู้พลังไม่ถึงสองเดือนเหยียบย่ำพวกเราที่ฝึกมาสอง สามปีให้จมดินในเวลาเดียวกันผมออกจากหอรุ่งอรุณแล้วไม่รู้เลยว่าข้างนอกวุ่นวายเพราะเรื่องของผมเรื่องนี้แพร่สะพัดในแคมป์ฝึกอบรมเทียนเจียวอย่างรวดเร็วชื่อของผมกลายเป็นหัวข้อสนทนาของทุกคนที่หน้าผาเลเจนจือเงยหน้ามองท้องฟ้าสีหน้าเคร่งขรึมเขาคิดว่าตัวเองเป็นที่หนึ่งในแคมป์ฝึกอบรมเทียนเจียวแต่ไม่นึกว่าจะมีมังกรยักษ์ย้ายแห่งหุบเหวโผล่มาติงชิงอยู่อยู่ในห้องของตัวเองพึมพำเบาฮ่าฮ่าหลิงเซียวฉันจะตามทันเธอได้เมื่อไหร่ใบหน้าเขามีแววหงุดหงิดเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าพลังของตัวเองพัฒนาช้าเกินไปฮ่าน่าสนใจหลิงเซียวคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาเสียงของดาบคลั่งดังมาจากสำนักงานเขาถือถ้วยชาพูดช้าฮ่าฮ่าผมยืนอยู่นอกหอรุ่งอรุณได้ยินบทสนทนาของพวกเขาในใจแอบขำจริงๆแล้วผมรู้อยู่เสมอว่าการมาถึงแคมป์ฝึกอบรมเทียนเจียวต้องก่อให้เกิดคลื่นบางอย่างแค่ไม่คิดว่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ชั้นห้าสิบเอ็ดรุ่นพี่ทั้งหลายคงกดดันหนักเสียงของเซี่ยชิงเทียนแฝงการเยาะเย้ยใช่การปรากฏตัวของผมทำให้รุ่นพี่ทุกคนรู้สึกถึงแรงกดดันที่ไม่เคยมีมาก่อนหลายคนเริ่มปิดประตูฝึกหนักสาบานว่าจะฝ่าขีดจำกัดแม้แต่ผมเองก็ไม่คิดว่าจะทำให้เกิดกระแสฝึกหนักในแคมป์ฝึกอบรมเทียนเจียวพูดให้ถึงที่สุดคนที่มาที่นี่ใครบ้างไม่ใช่อัจฉริยะผมพูดพึมพำหลังจากออกจากหอรุ่งอรุณผมมาถึงแดนมายาเสมือนจริงทางตะวันออกทุกชั่วโมงต้องใช้สิบคะแนนผมมองป้ายคำเตือนข้างฮ่าฮ่าอดกรอกตาไม่ได้มิติพลังพิเศษสิบคะแนนทุกชั่วโมงเพิ่มความเร็วฝึกสามเท่าทะเลทรายพลังเลือดสิบคะแนนทุกชั่วโมงเพิ่มพลังเลือดอย่างมากโลกจิตใจสิบคะแนนทุกชั่วโมงเพิ่มพลังจิตอย่างมากแดนมายาเสมือนจริงแบ่งเป็นสามมิติลับสอดคล้องกับพลังพิเศษพลังเลือดและพลังจิตถือเป็นหนึ่งในหลักฐานของแคมป์ฝึกอบรมเทียนเจียวผมครุ่นคิดอย่างรอบคอบความเร็วฝึกของผมเร็วกว่าคนทั่วไปสามสิบเท่ามิติพลังพิเศษไม่ค่อยมีประโยชน์กับผมแต่โลกจิตใจน่าลองเพราะยิ่งพลังจิตแข็งแกร่งผมจะควบคุมร่างกายได้แม่นยำขึ้นหนึ่งชั่วโมงสิบคะแนนหนึ่งวันคือสอง ร้อยสี่สิบ คะแนนแพงจริงฮ่าฮ่าผมยิ้มขมขื่นแล้วส่ายหัวถ้าไม่ได้คะแนนก้อนใหญ่จากหอรุ่งอรุณผมคงจ่ายค่าฝึกวันเดียวไม่ได้หลังจากจ่ายสองร้อยสี่สิบคะแนนผมเดินเข้าสู่โลกจิตใจเมื่อเข้าสู่โลกจิตใจผมพบว่ารูปกายกลายเป็นภาพเงาหรือเหมือนวิญญาณมากกว่าภาพเงานี้บรรจุจิตสำนึกของผมแต่ดูเปราะบางมากราวกับจะสลายได้ทุกเมื่อโลกจิตใจเป็นมิติอิสระรอบๆไม่มีใครทันทีที่ผมปรากฏตัวทั้งมิติเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงลมพายุโหมกระหน่ำฟ้าแลบฟ้าร้องความหนาวและร้อนสลับกันโจมตีในชั่วพริบตาผมเหมือนผ่านการเปลี่ยนฤดูทั้งสี่นี่คือโลกจิตใจงั้นเหรอผมสูดหายใจลึกรู้สึกถึงการฝึกฝนทางจิตต่างจากความเจ็บปวดทางกายความว่างเปล่าและอ่อนแรงนี้ทำให้ผมตระหนักถึงความสำคัญของพลังจิตพลังจิตของผมแม้ได้จากการเพิ่มแต้มโดยระบบแต่เหมือนมีแต่เปลือกนอก เข้าใจแล้วผมหลับตาปล่อยวางการป้องกันทั้งหมดปล่อยให้แรงกดดันจากทุกทิศกระแทกภาพเงาของผมเจ็ดวันต่อมาผมออกจากโลกจิตใจเจ็ดวันนี้ผมใช้ไป หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ คะแนนเกือบครึ่งของที่เก็บมาแต่ผลลัพธ์ชัดเจนผมไม่เคยรู้สึกสดชื่นขนาดนี้มาก่อนเปิดแผงข้อมูลส่วนตัวผมตรวจสอบค่าพลังจิต หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แต้มเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าแต้มไม่เพียงเท่านั้นการควบคุมร่างกายของผมแม่นยำขึ้นที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าหมอกจิตในสมองของผมราวกับกำลังบ่มเพาะอะไรบางอย่างทำให้ผมสงสัยมากกลับถึงหอพักผมอาบน้ำง่ายๆแล้วหลับทันทีการฝึกจิตเจ็ดวันทำให้ผมเหนื่อยทั้งกายและใจผมไม่รู้ว่าติงชิงอยู่ปรากฏตัวหน้าหอรุ่งอรุณขณะที่ผมพักผ่อนติงชิงอยู่ยืนอยู่หน้าหอรุ่งอรุณเขาเงยหน้าสายตาหยุดที่อันดับสี่ซึ่งมีชื่อผมหลิงเซียวสาวสวยคนนี้ผมเฉินเทียนขอทำความรู้จักชายหนุ่มหน้าตาดีเดินมาข้างเขายิ้มและยื่นมือออกแต่ติงชิงอยู่ไม่แม้แต่จะมองเดินตรงเข้าหอรุ่งอรุณเฉินเทียนเก็บมือกลับอย่างกระอักกระอ่วนดวงตาแฝงแววขุ่นเคืองทำตัวสูงส่งอะไรรอเดี๋ยวฉันจะสืบประวัติเธอให้ได้ติงชิงอยู่ไม่รู้ความคิดของเขาเขาแค่เงียบๆเข้าหอรุ่งอรุณเริ่มการฝึกของตัวเองยังห่างจากเขาเล็กน้อยฉันต้องพยายามมากกว่านี้เขาตั้งใจแน่วแน่ในใจภาพตัดมาที่ใจกลางทะเลทรายเหนือแม่น้ำยาวที่ตัดผ่านขั้วโลกแบ่งทะเลทรายออกเป็นสองส่วนปลายแม่น้ำคือป่ามืดที่ปกคลุมด้วยความมืดที่นี่คือพรมแดนระหว่างมังกรนครและพันธมิตรสัตว์ร้ายและเป็นแนวหน้าที่ทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากันมานานท่านรัฐมนตรีเดือนนี้เกิดความปั่นป่วนครั้งที่สามแล้วทหารชายแดนคนหนึ่งเดินมาหาชายวัยกลางคนยืนตรงเคารพรายงานด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมผมยืนข้างๆฟังบทสนทนาของพวกเขาเงียบฮ่าฮ่าในฐานะรุ่นน้องใหม่ของแคมป์ฝึกอบรมเทียนเจียวครั้งนี้ผมรับภารกิจมาถึงเขตแดนที่เต็มไปด้วยอันตรายนี้รับผิดชอบช่วยกองทหารชายแดนเก็บข้อมูลไม่นึกว่ามาถึงก็เจอข้อมูลผิดปกติชายวัยกลางคนคือถัวป๋อมู่รัฐมนตรีชายแดนที่นี่เขากอดาอกมองออกไปนอกหน้าต่างไกลออกไปมีเมฆดำปกคลุมฟ้าแลบฟ้าร้องราวกับลางร้ายบางอย่างแจ้งทุกหน่วยเพิ่มการเฝ้าระวังฝ่ายข่าวกรองส่งทีมสำรวจทั้งหมดออกไปทันทีมีข้อมูลให้รายงานทันทีเสียงของถัวป๋อมู่ทุ้มและแน่วแน่ครับทหารชายแดนรับคำสั่งแล้วไปผมยืนข้างๆรู้สึกถึงความกดดันในอากาศฝนจะมาลมเต็มตึกคำนี้เหมาะสมกับที่นี่เหลือเกินในเวลาเดียวกัน ที่เมืองหลวงนี่คือพื้นที่แกนกลางของมังกรนคร การประชุมระดับสูงสุดกำลังดำเนินอยู่ ผมจินตนาการได้เหล่ายอดฝีมือที่ปกติสูงส่ง ตอนนี้กำลังรวมตัวกัน ถกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชะตากรรมของชาติ อะไรกันพวกมันต้องการอะไร เสียงของชายชราดังด้วยความโกรธ ท่านผู้นำพวกมันกำลังทดสอบขีดจำกัดของเรา ชายอีกคนลุกขึ้นตบโต๊ะ ผมรู้ว่าพวกเขากำลังถกเรื่อง กองกำลังดวงดาวและพันธมิตรสัตว์ร้ายที่เพิ่งยื่นข้อเสนอมา ให้ลูกหลานของพวกเขาเข้าร่วมหลีกสอบเข้ามหาวิทยาลัยแห่งชาติของมังกรนครที่กำลังจะจัดขึ้น พวกมันต้องการอะไร ท่านผู้นำผมว่าให้พวกมันมาเลย ลูกหลานของมังกรนคร เราไม่ใช่พวกขี้ขลาด นายพลทหารพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ผมว่ามันไม่เหมาะ เรื่องนี้คงมีแผนร้ายซ่อนอยู่ ฉินเซียวเจ้าตระกูลฉินแห่งเมืองหลวงขมวดคิ้ว ผมสนับสนุนให้พวกมันมา เป็นโอกาสดีที่จะสืบความแข็งแกร่งของพวกมัน ยอดฝีมืออีกคนเสนอ เมื่อคนส่วนใหญ่เห็นด้วย ก็ตกลงตามนี้ เสียงของท่านผู้นำหนักแน่นและทรงพลัง เรื่องที่สองผมตัดสินใจ เริ่มแผนลำดับอีกครั้ง ได้ยินคำนี้ หัวใจผมเต้นแรง แผนลำดับนี่คือแผนในตำนาน จุดประสงค์คือการฝึกฝน ให้ได้ผู้แข็งแกร่งที่ถึงขีดสุดนำมังกรนครฝ่าวิกฤตในอนาคต ให้ยืนหยัดอย่างไม่พ่ายแพ้ ท่านผู้นำทำไมถึงตัดสินใจกระทันหัน มีคนถาม ผมมีลางสังหรณ์ไม่ดี ในอนาคตจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น เสียงของท่านผู้นำแฝงความหนักใจ ผมยืนอยู่ในกระท่อมชายแดน ฟังเสียงลมที่พัดผ่านหน้าต่าง ในใจรู้สึกถึงความเร่งด่วน บางทีเวลาของผมอาจเหลือไม่มาก กลับถึงแคมป์ฝึกอบรมเทียนเจียว การแข่งขันใหญ่กำลังจะเริ่ม รุ่นน้องใหม่พูดคุยกันอย่างคึกคัก ต่างเตรียมตัวอย่างมุ่งมั่น เดือนนี้ผมไม่เคยหยุดพักเลย การแข่งครั้งนี้ต้องได้ผลดี เป้าหมายของผมคือ top สิบ ผมยืนอยู่มุมหนึ่งยิ้มมุมปาก เดือนนี้ผมไม่ได้อยู่ที่แคมป์แต่รับภารกิจไปที่เขตฟู่โจวภารกิจน่าจะเกี่ยวกับที่นี่ ผมยืนอยู่ที่ขอบเขตฟู่โจวตรวจสอบข้อมูลภารกิจอย่างละเอียด ค่าตอบแทนภารกิจนี้สูงมาก แต่สถานที่กลับห่างไกล ด้อยพัฒนายิ่งกว่าบ้านเกิดผมที่เขตผิงอัน ภารกิจคือสืบสวนเหตุการณ์ การหายตัวไปของประชากรอย่างแปลกประหลาดที่นี่ เขตฟู่โจวมีภูมิประเทศราบ ไม่มีทรัพยากรหายาก ประชากรก็ไม่มาก จึงมีโรงงานอุตสาหกรรมหนักตั้งอยู่มากมาย บนถนนเต็มไปด้วยปล่องควันสูงตระหง่านและโรงงานขนาดใหญ่ ท้องฟ้าทั้งเขตปกคลุมด้วยเมฆหนาที่ยาวนาน อากาศเต็มไปด้วยกลิ่นเคมีฉุน ผมทำตามคำแนะนำภารกิจมาถึงหน้าตึกสำนักงานแห่งหนึ่ง เดินเข้าล็อบบี้ ผมยื่นหลักฐานให้พนักงานต้อนรับ สวัสดี ผมหลิงเซียวนักเรียนจากแคมป์ฝึกอบรมเทียนเจียวตะวันตกมารายงานตัว พนักงานหญิงปรับแว่น รับหลักฐานไปดูอย่างละเอียด แล้วคืนให้ผมด้วยความสุภาพ คุณหลิง กรุณารอสักครู่ เธอหยิบโทรศัพท์พูดเบาๆ เจ้านาย มีคุณหลิงเซียวจากแคมป์ฝึกอบรมเทียนเจียวตะวันตกมาถึงแล้ว ได้ครับหลังวางสายเธอลุกขึ้น คุณหลิง ตามฉันมา ผมเดินตามเธอ ในใจระวังตัวเงียบ ฮ่าฮ่าบรรยากาศที่นี่แปลกประหลาด ในอากาศราวกับมีอะไรไม่สบายใจที่อธิบายไม่ได้ เดินเข้าสำนักงาน ชายวัยกลางคน หน้าตามันวาวยิ้มแย้มต้อนรับ คุณหลิงข้าชื่นชมมานาน ข้าคืออู่ห้าวเจ้าของที่นี่ เขายื่นมือออกมาด้วยความกระตือรือร้นที่ดูไม่เป็นธรรมชาติ ผมไม่พูดมาก เข้าเรื่องเลยคุณอู ผมรับภารกิจนี้คุณเล่ารายละเอียดได้ไหมเมื่อพูดถึงเรื่องจริงจังสีหน้าอู่ห้าวดูขมขื่นทันทีเขาอายุราวสี่สิบปีไม่ได้ตื่นรู้พลังพิเศษรับช่วงต่อธุรกิจครอบครัวเปิดโรงงานที่นี่ชีวิตค่อนข้างสุขสบายแต่ช่วงนี้โรงงานของเขาเกิดเรื่องแปลกคนงานหลายคนหายตัวไปกระทันหันไม่มีร่องรอยเขาจ้างผู้ตื่นรู้ท้องถิ่นสืบแต่ไม่พบอะไรเรื่องยิ่งบานปลายคนงานประท้วงโรงงานหยุดชะงักคนเป็นเป็นหายไปเฉยๆผมขมวดคิ้วจ้องอู่ห้าวเขม็งในตอนนั้นหางตาผมจับได้ว่าอู่ห้าวมีแววแปลกในดวงตาว่าผ่านชั่วพริบตาคุณอู่โรงงานอยู่ที่ไหนผมต้องไปดูสถานที่ผมเสนอแต่อู่ห้าวโบกมือคุณหลิงเดินทางมาไกลพักสักวันก่อนไหมพรุ่งนี้ค่อยไปไม่ต้องเรื่องด่วนเราไปกันเลยผมยืนกรานอู่ห้าวเห็นผมแข็งกร้าวเลยต้องยอมไม่นานเรามาถึงโรงงานเคมีที่นี่หยุดงานมาหลายวันร้างจนน่าขนลุกภายในโรงงานเงียบสนิทมีแค่เสียงลมพัดผ่านเครื่องจักรเก่าจุดที่คนงานหายอยู่ชั้นสองขึ้นไปดูกันอู่ห้าวชี้ไปชั้นบนผมพยักหน้าตามเขาไปชั้นสองพื้นเต็มไปด้วยวัสดุกระจัดกระจายอากาศมีกลิ่นเคมีฉุนผมเดินมาถึงกลางโรงงานแล้วหยุดกระทันหันหันไปถามอู่ห้าวคุณอู่คุณบอกว่าไม่ได้ตื่นรู้พลังพิเศษใช่ไหมอู่ห้าวชะงักพยักหน้าใช่ผมไม่ได้ตื่นรู้พลังพิเศษจริงฮ่าฮ่าพูดตามตรงผมเคยอิจฉาพวกผู้ตื่นรู้อย่างคุณเขายิ้มเยาะตัวเองผมใส่แยะยิ้มถ้าคุณไม่มีพลังพิเศษทำไมตั้งแต่เมื่อกี้คุณใช้กลวิธีพิเศษบางอย่างส่งสัญญาณคำพูดยังไม่จบบรรยากาศรอบๆเย็นเยือกหลังเงียบชั่วครู่อู่ห้าวหัวเราะกระทันหันความสุภาพบนใบหน้าหายไปสมกับเป็นอัจฉริยะแน่นอนว่าหลอกคุณไม่ได้เสียงเขากลายเป็นเย็นชาและเจ้าเล่ห์แต่เมื่อคุณรู้แล้วอย่าหวังว่าจะออกไปจากที่นี่ได้ผมมองเขาด้วยสายตาเย็นยกมือขวาขึ้นกระทันหันบีบคอเขายกเขาลอยขึ้นผมถามคุณตอบมิฉะนั้นตายอู่ห้าวหน้าซีดดิ้นรนแต่ไม่เป็นผล เขากัดฟันไม่ยอมพูดแครกผมบีบแรงหักคอเขาทันทีแล้วโยนเขาทิ้งข้างฮ่าฮ่าพวกที่ซ่อนอยู่ในเงายังไม่คิดโผล่มาอีกเหรอผมยืนนิ่งเสียงดังก้องในโรงงานที่ว่างเปล่าฟิวฟิวฟิวเงาดำหลายเงาปรากฏจากรอบฮ่าฮ่าพวกเขาสวมชุดคลุมดำสวมหน้ากากปล่อยกลิ่นอายแปลกประหลาดในที่สุดก็ยอมออกมาผมใส่แยะยิ้มตั้งแต่เข้าสู่โรงงานผมใช้พลังเทวการอวกาศตรวจพบในร่างของอู่ห้าวมีพลังสีดำไหลเวียนเหมือนกับกลิ่นอายของคนชุดดำเหล่านี้ชัดเจนว่าพวกเขาเป็นพวกเดียวกันพวกแกเป็นใครผมซักคนชุดดำไม่ตอบแต่ปล่อยพลังสีดำพร้อมกันคลุมโรงงานทั้งหมดทันทีนี่มันอะไรกันผมขมวดคิ้วไม่ทันระวังถูกพลังสีดำสัมผัสตัวมันแทรกซึมผ่านรูขุมขนแพร่กระจายอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามขณะที่พลังสีดำกำลังกลืนกินร่างผมมันสัมผัสแหล่งกำเนิดกฎศักดิ์สิทธิ์การอวกาศในตัวผมพลังสูงสุดที่อยู่เหนือมิตินี้ตุ้มแสงเจิดจ้าพุ่งออกจากร่างผมพลังสีดำถูกชำระล้างทันทีร่างกายผมได้รับการยกระดับในชั่วขณะระดับการตื่นรู้พลังพิเศษเพิ่มขึ้นอีกเป็นไปได้ยังไงนักบวชชุดขาวปรากฏตัวจากกลุ่มคนชุดดำใบหน้าเต็มไปด้วยความตกใจคุณโดนแหล่งกำเนิดแห่งโชคชะตาของฉันทำไมยังมีสติแหล่งกำเนิดแห่งโชคชะตาผมใส่แยะยิ้มที่แท้พวกแกเรียกมันว่าแหล่งกำเนิดแห่งโชคชะตาฉันคือนักบวชชุดขาวแห่งลัทธิโชคชะตาเรียกฉันว่านักบวชฝันนักบวชชุดขาวสงบลงเข้าร่วมกับเราสิหนุ่มน้อยแผนการอันยิ่งใหญ่ของลัทธิโชคชะตาต้องการอัจฉริยะอย่างคุณไม่สนผมปฏิเสธทันทีน่าเสียดายนักบวชชุดขาวถอนหายใจ โบกมือ คนชุดดำจำนวนมากพุ่งออกจากทุกทิศล้อมผมไว้ ผมแค่นเสียง ร่างพุ่งวูบตรงเข้าฝูงชน คนชุดดำเหล่านี้ พลังอยู่ระหว่างระดับ หนึ่งถึงสอง ไม่เป็นภัยต่อผม ปังปังปังเสียงระเบิดดังต่อเนื่อง คนชุดดำล้มลงทีละคน เผยร่างที่เป็นโครงกระดูก แค่นี้เองเหรอ ผมมองนักบวชชุดขาวเย็นฮ่าฮ่าสมกับที่ฉันเลือก นักบวชชุดขาวไม่สนใจการตายของลูกน้อง ยังคงยิ้ม ฉันให้โอกาสคุณครั้งสุดท้าย เข้าร่วมกับเรา ตูมผมพุ่งวูบชกเขากระเด็น ยังจะเสแสร้งอีก